สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมา Vlog One Day กับเรานะคะ ไหนเจอแล้วเหรอ อุ้ยร้านเหมือนแบรนด์หนึ่งเลยอะ
เออ
<laughs> สีเหมือนกันมากตอนนี้ก็อยู่กับพี่เฟิร์นนะคะ
เออจริงเหรอ จ้าเก่าจ้าเดิมจ้า
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรมากเลยทุกคนเราก็เลย
มาสร้างตำนาน
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีคลิปจะลงช่องแล้วไปหนึ่งนะกล้องมัวๆเอากล้องมัวเลยขนาดนั้นนะ
ลงเหงื่อ
ก็แบบ ไหนๆก็นี้ก็ออกมากินข้าวข้างนอกก็ขอถ่าย vlog เก็บอุ้ยร้านสวยมากคาเฟ่ ถ่าย vlog เก็บไว้สักหน่อย จะได้มีคอนเทนต์ลงช่องนะทุกคนก็เดี๋ยวมากินข้าวกันตอนนี้อยู่ที่พีเพิลพาร์คอ่อนนุชนะคะแถวแถววัดมหาบุตร ไปจ้ะ
รู้สึกว่าวันนี้วันที่28ป่ะวันนี้วันสุดท้ายของโปรโมชั่น 199 ต่อไปก็จะ2
ว้าย จริงเหรอ
219
เราอยู่กันที่ลักกี้ชาบูนะคะทุกคน
สุกี้สุกี้ ปะใช่ไหม เออสุกี้เฮ้ยชาบูหรือ
เพราะ พี่เฟิร์สอยากกินสุกี้ เราก็ได้
เนี่ย ชวนใครไม่มีอยากฝากถึงฟ้าและเอมมี่ฝากถึงไอ้ฟ้าเป็นพิเศษเพราะไอ้ฟ้าอยู่ใกล้ฉันแต่ฉันไปไหนไม่ไป งงเวอร์
<laughs> แรงมาก สวัสดีค่ะสองที่ค่ะอุ้ยเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดู
ไป ดูของกินจุกจิก
ไปดูลายของทอดกันดีกว่า อุ้ยเขามีสายชาร์จแบตมาให้ด้วยอย่างนี้น่าจะเอาที่ชาร์จแบตมาเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว
คือ
แหมอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
อันนี้เป็นไหหลำ
น้ำจิ้มอ๋อเป็นไหหลำ
เรามีสองส่วนค่ะ
เหมือนใส่เต้าหู้ยี้ปะ
โอเค
ใช่ไหม
ใช่ไหมเหมือนใส่เต้าหู้ยี้ใช่ไหม
มีกลิ่นหอมเต้าหู้ยี้ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
อืม
อันนี้กวางตุ้ง
เออ
ค่ะ
เป็นดั้งเดิมค่ะ
เลย
ขอเต้าหู้ยี้เยอะๆได้ไหมน้องชอบเต้าหู้ยี้มาก
ได้ค่ะ
<laughs> แล้วก็นี่ทุกคนรายอาหารก็จะประมาณนี้ โอเค วิธีการสั่งอาหารก็คือให้เราสแกน QR code แล้วก็จิ้ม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 
ก็จิ้มจิ้มจิ้มหิวมากความร้อน
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็น บรรยากาศในร้าน ร้านหรูหราหมาเห่ามาก ไปทุกคนจะพาไปดูลายอาหารอ่ะอันนี้จะเป็นอุ๊ย sorry อุ๊ย จินจีปั่นน่ากินมาก
ถ้าอยากกินเค้กหัว
นี่ มีอัญชันเลมอนด้วยนะคะทุกคน
จะเอาน้ำอะไร
นี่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 อู้ พี่เฟิร์สตักเลยหยิบเลย
มีไก่คาราโอเกะ
มาอย่างละชิ้น เพื่อความเจ๋ เอาไก่หนูหนึ่งชิ้นคาราโอเกะหนึ่งไส้กรอกชีสหนึ่ง ลูกชิ้นสมุนไพรหนึ่งนี่ทุกคน ลูกชิ้นหมูเฟรนช์ฟรายแล้วก็ข้าวเกรียบกุ้งนะจ๊ะ มาแล้วทุกคน นี่โต๊ะเรา ว้าวทุกคนในที่สุดนะคะ ความหิวของเราก็เป็นผลนะคะ อันนี้เป็นเก๊กฮวยปั่นพี่เฟิร์สก็สั่งเก๊กฮวยปั่นมาก่อนเพราะว่ามันน่ากินมากแล้วก็มันเป็นลายน้ำปั่นที่เรารู้สึกว่ามันแปลกเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูลาวาตับเติบลูกชิ้นเห็ด ไม่ใช่ลูกชิ้นเห็ด <laughs> ลูกชิ้นลาวาชีสนะคะแล้วก็มีเศษผักใดๆมีเนื้ออันนี้ เนื้อพี่เฟิร์สกินแล้วก็มี สามชั้นนะคะหอยหมึกกรุงหมึกกรอบกุ้งหมึกไข่2ฟองแล้วก็อันนี้จะเป็นลายของเล่นนะคะทุกคนแล้วก็น้ำจิ้มก็จะมีทั้งหมด2แบบนะคะมีแบบเต้าหู้ยี้แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ธรรมดา ใช่ซีฟู้ดเราต้องขอเขาแล้วแหละเพราะเราไม่ได้ซีฟู้ดนี่ทุกคน เก๊กฮวยปั้น
อร่อย
ใช่ หวานหอม แต่รู้สึกว่าหวานไปนิดนึงแต่ว่าอร่อย อันนี้เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นสมุนไพรเป็นไงมันเหมือนทอดมันไหม เหมือนเหรอ
หวานนะ
เหมือนทอดมันเป็น feel แบบทรงเครื่องอะ น้ำจิ้มทุกคน
ก็ของจิ้มซีฟู้ด
นี่ทุกคนซีฟู้ด มาค่ะทุกคนหลังจากที่เราลงแบบ โอ้ อันนี้เป็น เต้าหู้ยี้ไหหลำสูตรของทางร้านนะคะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆแบบรสชาติโดดอะแตกต่างอร่อยมากแล้วก็เดี๋ยวจะนี่อีกรสชาติหนึ่งอันนี้เป็น น้ำจิ้มสุกี้ธรรมดานะคะ ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนะคะ เปรี้ยว น้ำจิ้มก็คือแบบ เน้นเปรี้ยวไว้ก่อนนะคะทุกคน จะอะไรก็ช่างขอเปรี้ยวไว้ก่อน <laughs> แต่ว่าอร่อยนะ ถูกปากเราเพราะว่าเราเป็นคนสายกินแบบเปรี้ยวหวานเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดคัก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  น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ได้จัดมาก น่าจะจัดได้อีกกว่านี้ส่วนตัวนะว่าไหมหนูรู้สึกว่ามันโอเคนะแต่ว่า มันต้องได้มากกว่านี้ กลายเป็นว่า อันเนี้ยเปรี้ยวไปอีกด้วยซ้ำอ่ะ แต่ว่าโอเคเลยนะคะทุกคนไข่จุ่มไข่
อันนี้นะ
โอ้โหเนื้อนะคะทุกคน อันนี้แม่เลือกเป็นน้ำจิ้ม ซุกี้แล้วก็ใส่ กระเทียมพริกไทยเพิ่ม นุ่มไหม นุ่มเนาะ เนื้อเหนียวไหม ไม่
ไม่เหนียว
ผ่านไหมมาตรฐาน เลิศ
ไข่ไม่คาวเลย
แล้วก็นี่อันนี้เราสั่งเพิ่มมาเป็นเฮ้ยสีมีหยกที่นี่ดูจางมากเลย แล้วก็สั่งหมึกไปเพิ่ม3 ถาดเนาะ ทุกคนรู้สึกเมื่อยมากขออนุญาตนอนนวดสุดฤทธิ์เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน อุ้ยสบายอ่ะ ก็คือรอพี่เฟิร์สเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ มานวดรอจ้า ทุกคนมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันดันแล้วโอ๊ย จักรเดียวอ่ะ เอาแล้วทุกคนมันบีบแล้วดูดิ บีบแล้วจ้าอุ้ยสั่นแล้วสั่นแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้ยทุกคนมันแรงมากอ่ะโอ้ย นวดว่ะ โอ้ย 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 โอ้ยช้ำหมดแล้วตอนเนี้ย จริงทุกคนตอนนี้ก็คือทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นความ บังเอิญอย่างหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าร้านสุกี้ที่เรามากินอ่ะอยู่ใกล้กับวัดย่านาคมาก เดินข้ามมาก็คือถึงเลยนะคะทุกคนก็เราก็เลยคิดว่า อ่ะถ้างั้นแวะมาไหว้ย่านาคก่อน สักหนึ่งแมตช์นะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือไหว้ย่านาคเสร็จแล้วคือเราไม่แน่ใจว่าเขาให้ถ่ายรูปได้หรือเปล่าซึ่งอ่ะเราเคยมาเมื่อประมาณนานมาแล้วแล้วเขาไม่ให้ถ่าย แต่ว่ามาตอนนี้เราก็เห็นคนถ่ายแบบเยอะเหมือนกันแต่เรา
เขาไม่ได้ห้าม
ใช่แต่เราก็ไม่ได้ถ่ายมาไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างในมานะแล้วก็เมื่อกี้แอบล้วงไหของหวยด้วยก็คือได้เลข0นะคะทุกคน อ่ะ สักหน่อยไหมพี่เบิร์ด รูปหน่อยไหม ขอหวย
เอาดิรูปดิรูปดิรูปดินี่
แม่ย่านางเรือกับแม่ นางตะเคียนทองนะคะทุกคนเผื่อแม่นางตะเคียนทองให้โชครู้สึกว่ามันโดดเด่นอ่ะ
จนกว่าเราจะเห็น
เห็นแล้วทุกคนนี่ให้ทุกคน
อืม
ไปตีเอาว่ามันคือเลขอะไรแต่เราเห็นแล้วนะคะ นี่ทุกคนเมื่อกี้ก่อนเราเข้าไปไหว้ย่านางเราก็ไหว้หลวงพ่อยิ้มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว หลังจากนี้แล้วคือเราจะไปหาที่ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ชิคๆกันแหละ
อืม
ที่อ่ะไม่บอกอุบอิบไปก่อนดีกว่า
เออ
นี่ค่ะทุกคนเราก็วาร์ปมาแล้วนะคะ เดินมาจากวัดยานางประมาณนิดนึง ครึ่งกิโลเราก็จะเจอกับสะพานแสนสิริ ไม่ <laughs> ใช่สะพานแสนสิริสะพานแสนสำราญ วันนี้ก็ขอมาเก็บคอนเทนต์นิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามันสวย แต่เรายังไม่ได้ถ่ายรูปกับสะพานนี้เลย ไหนๆก็มาแล้วก็นิดนึงนะคะ
เขาคลิปอย่าง
อย่าง
ผู้ชายยืนอยู่หน้าบ้าน ถอดเสื้อดีมากเลยเธอเดินถ่ายกับดูดิ เนี่ยบ้านข้างล่างเนี่ยเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
ไหน อ๋อเออ <laughs> เฮียว่ะ
เอาดี
นี่ทุกคนเราก็จะเลือกเป็นมุมนี้นะคะเห็นปะ มันก็ได้เห็นแบบเห็นส่วนโค้งของถนน อะไรอย่างเงี้ย
เวอร์เวอร์ เวอร์เวอร์สู้แดดปวดหัวกับแดดมากเพราะทาครีมกันแดดมาแล้วเวอร์เวอร์ให้สุด
ร้อนมากทุกคนแวะมาเข้าห้องน้ำที่ฮาบิโตะ ร้อนมาก นี่อยากเล่นอ่ะ นี่ทุกคน เราก็ใช้บริการรถตุ๊กๆไฟฟ้าครั้งแรกนะคะ
เยอะมาก
รับจากฮาบิโตะไป BTS อ่อนนุชสองคนเก๋ๆ อุ้ยแล้วเอียงคอไปฟังเดียวกันคืออะไรอะ นี่ทุกคนอุ้ยลมมันเย็นอยู่นะ เนี่ย
ดี
พอแบบ แดดร่มลมตก นี่ทุกคนเมื่อกี้คือแบตโทรศัพท์เรามันกำลังจะหมดเว้ยเราก็เลยไปเช่า power bank มาจากตู้ตรง BTS อ่อนนุชแล้วแบบ เฮ้ยมันก็สะดวกดีเหมือนกันเนาะว่าไหม แล้วแบบมันทำง่ายมากอะแป๊บเดียวแบบปุ๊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 บยืมได้เลย มาถูกไหมเนี่ย
อยู่ในนี้เหรอ
ใช่ เมื่อกี้ดูแมปแล้วบอกว่าอยู่ในซอยเนี้ยแหละทุกคนคือเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปคาเฟ่นะคะไป ถ่ายรูปชิคๆนิดสักนิดนึงก่อนกลับอะไรเงี้ย เพราะว่านี่ไงน่าจะใช่ที่นี่แหละ
หรอ
ใช่แถวโอ้โหคนเยอะมากจะเป็นลม
ใกล้อันนี้นะ คน เยอะ
ทุกคนพาไปดู
ที่ไหนจะไปอะไรกันเนาะ
โอ้คนเยอะอ่ะ เอ้ยก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าแสงอะแสงไม่มีแล้ว ไม่เหลือแสงให้ถ่ายรูปแล้วอะ แต่มันสวยนะ ทุกคนร้านสวยมากนะแต่ว่าเรามาเย็นเกินไปแสงมันหมดแล้วแล้วก็
คือบ่อย อืม กาดเอามา
โอกาสหน้ามาใหม่นะคะคาเฟ่นี้คือในหัวเราอะจะต้องแบบ
เออ
มีแสงแล้วแบบถ่ายรูปมันจะได้แบบสวยๆใช่ปะล่ะ
อืม
feel มีแสงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ว่ามันกำแพงอันเนี้ยกำแพงมันตีนี่แล้วแสงไม่เข้า
โอ้ใช่ก็อาจจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะสำหรับ Vlog One Day ของพวกเรา2คนนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายคลิปหน้าอาจจะแบบไปเที่ยวกันหรือเปล่าก็รอติดตามนะคะ
อืม
แต่เมื่อกี้ ก็คือ โดนพ่อบ้าน
โอเท
โบยแล้วนะเทแล้ว เบลลี่สุดทองหล่อแล้ว บ๊ายบาย เจอกันจ้าพรุ่งนี้เคยกลับโคราชใช่ไหม
ไม่รู้ไป
โคราชโอเค บาย บ๊ายบายค่ะทุกคน